ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่กราบสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ อยู่ที่ร้านครับทำหม้อพักเปลี่ยนหม้อพักครับผมรถกระบะอีซูซุครับผม อีซูซุตัวนี้เครื่อง 2005 ครับ ปั๊มสายครับผม นี่จะรีวิว เสียงหม้อพักครับผม แต่ เอายิง ไปบอก ครับเดี๋ยวค่อยฟังเสียงครับป้า เนี่ยป้าใหญ่ใจดีมาจากกรุงเทพครับผม มาใส่หม้อพักมหาอ่วยครับ นี่ครับเสียงจะเพราะๆไม่ดังครับผม นี่ครับ นี่เสียงไม่ดังครับผม ก็เดินมาเดินท่อใหม่ครับนี่กระบะ พอดีลูกค้าบอกว่ารีวิวให้ฟังหน่อยมาหาครับก็เลยรีวิวเสียงให้ฟังครับห่างหายไปนาน เริ่ม ว่างก็มาเดินหม้อพักครับผมเดินท่อ ก็เดินท่อ3 นิ้ว2 นิ้วครึ่งครับเป็นท่อสแตนเลสครับผม นี่ครับ ใส่หม้อพักมหาอ่วยครับผม ข้างหน้านู่นผมก็ใส่ข้ออ่อนให้ครับข้ออ่อน2 นิ้วครึ่ง นี่ครับ ข้ออ่อน2 นิ้วครึ่งครับ เดินท่อเลส2 นิ้วครึ่งจับหน้าแปลนให้เรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นหม้อพัก สูตรของมหาอ่วยครับ นี่ครับ อีซูซุ เครื่อง 2005ครับผม เดินท่อทั้งเส้นครับสแตนเลส304เลสหนามิล5ครับ นี่ครับ นี่คือเสียงครับผมเสียงไม่ดังครับ เสียงจีวีดเพราะๆครับผม นี่ครับ เสียงหม้อพักผมมันจะมีไส้เล็กไส้ใหญ่ครับผม นี่คือเสียง ตับ มาเนี่ย นี่เสียงจะเสียงเหมือนจิ้งหรีดครับเสียงเพราะๆครับ มาลองเล่นไงจ้าบาทนะ เล่นฟังเสียงนะว่าดังแย้งมาเลย นี่ครับเสียงนี่ครับเบิ้ลเต็มที่จะได้แค่นี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับเสียงจะเพาะครับผม เนี่ยควันดำหายครับ นี่ครับ ก็คือหม้อพักสูตรของมหาอ่วยครับผม นี่ครับเสียงจะอยู่ประมาณนี้ครับผมเบิ้ลเต็มที่แล้วครับผมนี่ครับ นี่เป็นหม้อพักตัวนี้เป็นไส้เล็กตะแกรงครับผม เสียงจะอยู่ประมาณนี้ไม่ดังครับนี่พอดีป๋ามาจาก กรุงเทพ ป๋ามาจากกรุงเทพแวะมาใส่ครับพอดีผ่านมา จะไป อุบลครับ ป๋าก็เลยแวะมาใส่หม้อพักกับมหาอ่วยที่พุทไธสงอำเภอบุรีรัมย์ครับผมไม่ใช่ จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทไธสงครับผม ทางผ่านครับก็เลยแวะมาใส่เดินท่อใหม่ นี่ถ้าเดินเบาเสียงจะมา ลักษณะครับ เสียงจะมีแต่ลมบอกเสียงพอๆลองเมื่อเสียงสร้างต้อม นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็คือไส้เล็ก ไม่คล่องเข้าห้องเก่งครับผม โอเคครับ ไม่คล่องเข้าห้องเก่งครับ เอาลงซะตอนนั้นเก็บของออก ลองไปเรียนกับปางไป ทำมาตั้งแต่เราไปเลยก็ได้ เก็บของออก เดี๋ยวผมจะพามาดู นี่ครับหม้อพักครับ ตัวนี้ตัวที่ผมใส่ นี่ครับ ตัวที่ผมใส่ไส้จะเป็นตะแกรงแบบนี้ครับผมแต่มืดไปหน่อยมองไม่ค่อยเห็น น้อยๆเอาไปใส่จะบาดได้ไหม มันจะเป็นตะแกรงข้างในครับ ไปใส่เห็นไม่ใส่ว่ะมีว่ะ นี่ก็เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ส่ง หม้อพัก6 ล้อไป เป็นมีหมองนางไหมนะต้อมมีหมองนางบ้าง เอาไปใส่ก่อน เนี่ยผมจะให้ดูครับเนี่ยไส้ตะแกรงจะเป็นแบบนี้ ที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นะครับเสียงจะไม่ก้องข้องเก่งครับเนี่ยอันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นไส้ธรรมดา รถรีแมปมาจะเป็นไส้แบบนี้ครับผมจะต่างกัน เนี่ยครับ อันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไปสุรินทร์ครับทำ10 ล้อเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ อันนี้ก็มาต่อเติมร้านหน่อยครับผมทำเป็นโกดังเก็บของครับ อันนี้กำลังปรับปรุงใหม่ครับผม กำลังปรับปรุงหน้าร้านใหม่ นี่ครับ ก็เสร็จไปแล้วครับ1 คันเดินท่อใหม่ เปลี่ยนหม้อพัก พรุ่งนี้ก็ไปทำ10 ล้อต่อครับที่สุรินทร์ นี่บรรยากาศอยู่ที่อำเภอพุทไธสงครับผม กำลังต่อเติมทำเป็นโกดังเก็บของหน่อยครับ
ใหญ่กว่าที่เอาไปทำเจ็ดเยอะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหม้อพักก็แวะติดตั้งได้ครับผม อยู่ตรงข้ามปั๊มบางจาก เส้นระหว่างประทายไปพยัคฆภูมิพิสัย แวะติดตั้งได้ครับ ไม่งั้นก็ แวะถามก่อนก็ได้ครับ ดูหม้อพักดูหม้อก๋วยเตี๋ยว ได้ครับ มีหม้อก๋วยเตี๋ยว มีหม้อพักแล้วก็มีเทอร์โบครับผม ไว้บริการลูกค้าครับ ท่านใดสนใจแวะเยี่ยมชมได้ครับ แวะกินน้ำกินท่าแล้วค่อยไปต่อได้ครับผม พักผ่อนกินน้ำใจเย็นค่อยไปต่อก็ได้ครับ ที่ร้านมหาอ่วยครับผม โอเคครับผม ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ขอบพระคุณลูกค้าใจดีทุกท่านก็เดี๋ยวขออนุญาตไปลองรถกันครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม